สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ The Crown Channel และนี่คือ The Crown of Spain ครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของกษัตริย์สเปน แล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่ในส่วนของราชวงศ์บูบงตอนต้นก่อนครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมือไปสู่ราชวงศ์โบนาปาร์ตช่วงสั้นๆนะฮะ ตอนนี้ครับเราจะเปลี่ยนมาถึงกษัตริย์สองคนครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สำคัญตั้งแต่เฟอร์นันโดที่หกกับการ์โลสที่สาม สององค์นี้นะครับผมจับมาคู่กันเลยครับ เพราะว่าสององค์นี้มีความแตกต่างโดยสิ้นเชิง เฟอร์นันโดที่หกคือกษัตริย์ที่ น่าสนที่บอกได้เลยครับว่าเป็นกษัตริย์ที่เป็นบ้าครับ แล้วก็แต่ว่าโชคดีครับ เขายังฉลาดพอที่เลือกที่ใช้คนเป็นและใช้คนถูก เฟอร์นันโดที่หกได้ทำให้สเปนวางรากฐานที่สเปนจะฟื้นฟูกลับมาเป็นมหาอำนาจ และผู้ที่ทำให้สเปนกลับมาเป็นมหาอำนาจก็คือการ์โลสที่สาม ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของสเปน ซึ่งเรื่องราวของยุคที่สเปนกลับมารุ่งเรืองจะเป็นอย่างไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อพระเจ้าฟิลิปเป้ที่ห้าสวรรคตครับ โอรสที่เกิดจากพระนางมาเรียลุยซาที่เหลืออยู่เพียงคนเดียว จึงได้ครองบัลลังก์ครับ นั่นก็คือพระเจ้าเฟอร์นันโดที่หก และเหตุผลที่ทำไมจำเป็นเฟอร์นันโดที่หก จำได้ไหมครับ ตอนกษัตริย์องค์แรกของสเปนคือการ์โลสที่หนึ่ง เป็นหลานของ พระนางอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งกาสติยา และพระเจ้าเฟอร์นันโดที่สองแห่งอารากอนและคนนี้ชื่อเฟอร์นันโด จริงๆแล้วถ้านับลำดับถ้าเรียงตามนี้นะฮะ ถ้าใครติดตามมาแต่เริ่มทุกคนก็จะบอกว่าเออมันน่าจะเป็นเฟอร์นันโดที่สามสิ เพราะว่าบรรพบุรุษเขาเป็นเฟอร์นันโดที่สอง แต่เหตุผลมันอยู่ตรงนี้ครับ ลำดับกษัตริย์ของสเปนเนี่ยเขาไม่ได้นับจากฝั่งอารากอนครับ เขานับจากฝั่งกัสติยาครับ เพราะกษัตริย์กัสติยาคือผู้ที่รวมบัลลังก์ทั้งหมดแล้วกลายเป็นบัลลังก์ของสเปนอย่างที่บอกมาเริ่มต้นแล้ว เพราะฉะนั้นลำดับกษัตริย์และอิสริยยศกษัตริย์ทั้งหมดเขานับจากกษัตริย์ของกัสติยาโดยโดยปริยายครับ ในฐานะกษัตริย์แห่งอารากอน เฟอร์นันโดทรงเป็นเฟอร์นันโดที่สองครับ แต่พอในกัสติยาที่ทรงเป็นกษัตริย์ราชสวามีเนี่ยทรงคือเฟอร์นันโดที่ห้าแห่งกัสติยาครับ เพราะกัสติยามีเฟอร์นันโดมาแล้วสี่ พอเฟอร์นันโดคนนี้ก็เลยเป็นที่ห้าครับ เพียงแต่เราจะรู้จักในชื่อของเฟอร์นันโดที่สองแห่งอารากอน ดังนั้นครับพอลำดับหรืออิสริยยศกษัตริย์กัสติยากลายไปเป็นกษัตริย์แห่งสเปน และลำดับกษัตริย์เขาก็นับต่อจากกษัตริย์กัสติยา ดังนั้นครับเฟอร์นันโดองค์นี้ก็เลยต้องเป็นลำดับที่หกนั่นเองครับ ไม่ใช่ลำดับที่สองนะครับ เฟอร์นันโดที่หกนะครับ สมรสกับพระนางบาบาร่าแห่งบรากันซาครับ ซึ่งเป็นพระธิดาของ พระเจ้าชูอัลที่ห้าแห่งโปรตุเกส ทั้งคู่เนี่ย ไม่มีทายาทครับจริงๆแล้วเฟอร์นันโดที่หกเนี่ยไม่อยู่ในสถานะที่จะมีทายาทได้ด้วยซ้ำไม่ใช่เพราะพระองค์เป็น homosexual เหมือนพี่ชายนะครับแต่เพราะพระองค์มีปัญหาทางสภาวะทางจิตครับอันเกิดจากความกดดันรุนแรงที่ทรงได้รับมาตั้งแต่เด็กจึงทำให้ทรงอยู่มีภาวะคุ้มดีคุ้มร้ายแล้วก็ไม่อยู่กับร่องกับรอยเอาจริงๆแล้วนะฮะโรคของเฟอร์นันโดที่หกไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากอะไรเหมือนจอร์จที่สามอะฮะของอังกฤษก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วโรคนี้เป็นเพราะอะไรและอาการของพระองค์ก็เป็นคล้ายๆกันด้วยนะฮะ แต่กระนั้นก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่เป็นความสามารถพิเศษของเฟอร์นันโดก็คือว่าพระองค์เมื่อพระองค์รู้ตัวว่าพระองค์มีโรคประจำตัวแบบนี้และทำให้พระองค์ไม่สามารถทำหน้าที่โดยโดยความโดยเต็มกำลังความสามารถได้พระองค์ต้องเลือกคนที่มาทำหน้าที่แทนในฐานะอัครมหาเสนาบดีครับและเฟอร์นันโดที่หกก็ฉลาดพอที่จะเลือกคนครับพระองค์ดูคนออกและเลือกคนเป็นซะด้วยและพระองค์ก็เลือกคนได้ดีด้วยครับดังนั้นครับไอการช่วงรัชกาลของพระองค์จึงเป็นช่วงที่ประเทศเนี่ยได้รับการฟื้นฟูในนโยบายเศรษฐกิจแล้วเป็นช่วงเวลาที่เป็นความสงบสุขพระเจ้าเฟอร์นันโดที่หกถึงจะเป็นบ้านะครับมีภาวะทางจิตไม่ปกติแต่พระองค์ได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นผู้นำความสงบสุขมาให้สเปนพระองค์เป็นผู้สนับสนุนงานศิลปะและยกและ และก็สนับสนุนงานด้านการศึกษาด้วยครับทำให้เกิดโรงเรียนทำให้เกิดมหาวิทยาลัยแล้วก็นักปรัชญาที่มีความรู้มากมายเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเข้ามาช่วยงานในราชสำนักของพระองค์อีกทั้งพระองค์เนี่ยมีนโยบายที่จะให้สเปนวางตัวเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหาในยุโรปเพราะว่าที่ผ่านมาสเปนไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็พาวุ่นวายตายวายป่วงไปไม่รู้จะกี่รอบแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นครับนโยบายช่วงเวลาของพระองค์ก็เลยเขาก็เลยได้รับการยกย่องว่าเฟอร์นันโดที่หกเป็นผู้นำความสงบสุขมาให้สเปน และพระองค์ก็เลือกบุคคลที่มาทำหน้าที่แทนพระองค์ครับโดยเลือกมาสองคนเลยทีเดียวแล้วทั้งคู่เป็นคนเก่ง มีความสามารถทั้งคู่เลยครับคนแรกคือเซนอนดีโซโมเดวิลล่ามาควินแห่งเอสซานาดาครับส่วนคนที่สองก็คือ โคเซ่เดคาวาคาซึ่งเป็นข้าราชการขุนนางมาตั้งแต่ สมัยของเฟลิเป้ที่ห้าพระบิดาของพระองค์แล้วโดยเอสซานาดานะครับรับผิดชอบด้านงานในภายในสเปนทั้งหมดเลยการปกครองภายในสเปนส่วนคาวาคารเนี่ยเป็นนักการทูตครับก็เลยได้รับมอบหมายงานเกี่ยวกับต่างประเทศทั้งคู่ เอสซานาดาดำเนินนโยบายในการปฏิรูปการเมืองและเศรษฐกิจครับและเขาก็บรรลุเป้าหมายในการรวมอำนาจตามแนวทางสมบูรณาญาสิทธิราชย์ได้สำเร็จมีการตั้งระบบกระทรวงทบวงกรมในการบริหารราชการที่ใช้ทั้งขุนนางและข้าราชการรุ่นใหม่โดยมีสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินครับเป็นหน่วยงานสำคัญในการควบคุมระบบราชการการเลื่อนตำแหน่งและการแต่งตั้งก็ใช้แนวทางแบบฝรั่งเศสครับคือการดูจากคุณงามความดีมากกว่า ชาติกำเนิดซึ่งอันนี้เป็นจุดอ่อนนะครับที่ทำลายราชที่ทำลายการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ทั้งฝรั่งเศสและสเปนก็คือคุณงามความดีมันไม่มีมาตรวัดครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเพราะฉะนั้นครับมันก็เลยสุดท้ายมันมีการซื้อขายตำแหน่งและการก็เส้นสายเกิดขึ้นโดยขึ้นมาในที่สุด เอสซานาดายังขยายระบบไปรษณีย์ครับปรับปรุงระบบภาษาเออระบบภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจแต่กันนั้นครับเอสซานาดาก็ใช้เงินไปจำนวนมหาศาลในการสร้างกองทัพเรือของสเปนให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับส่วนคาวาคานนะครับเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากครับเพราะเขาคือผู้ที่ยุติสงครามสืบราชสมบัติสเปนและเป็นผู้ที่เปลี่ยนนโยบายของพระนางอลิซาเบธแห่งปามาครับที่จะทำให้สเปนไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในอิตาลีแล้วก็ต้องการที่จะให้ใช้สเปนเป็นเครื่องมือในการคุ้มครองอิตาลีนำไปสู่การถอนตัวออกจากปัญหาต่างๆในยุโรปและมุ่งไปที่อาณานิคมอเมริกามากกว่าครับ อังกฤษเพราะว่าเวลานั้นครับอังกฤษกำลังมุ่งมั่นในการยึดครองดินแดนในอเมริกาแล้วก็เริ่มลุกลามลามมาถึงดินแดนของสเปนดังนั้นสเปนต้องมุ่งไปสกัดอิทธิพลของอังกฤษในทวีปอเมริกาครับแต่ว่าคาวาคานเนี่ยเน้นแนวทางทางการทูตมากกว่าทางทหารครับและคาวาคานก็เลือกให้สเปนเป็นกลางเพราะเขารู้ว่าตอนนี้ฝรั่งเศสเนี่ยเสื่อมอำนาจลงอย่างมากครับจากความเสียหายทางเศรษฐกิจและระบบการคลังที่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ก่อไว้และตอนนี้ฝรั่งเศสกำลังเสื่อมโทรมอย่างหนักฝ่ายอังกฤษเองเนี่ยก็ก้าวมามีอำนาจครับเติบโตอย่างรวดเร็วเอาชนะประเทศนั้นประเทศนี้ได้และกลายเป็นมหาอำนาจทางทะเลคาวาคานรู้ครับว่าการเผชิญการประจันหน้ากับอังกฤษตัวต่อตัว ไม่เป็นผลดีครับเพราะฉะนั้นถ้าสเปนจะได้ประโยชน์ในการฟื้นฟูและไม่ก่อปัญหาต้องเป็นพันธมิตรกับอังกฤษครับเขาก็เลยเสนอให้มีการทำข้อตกลงทางการค้าระหว่างอังกฤษในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับโดยอังกฤษเนี่ยยอมยกเลิกสิทธิการค้าทาสในอเมริกาใต้ครับแล้วก็รับเงินชดเชยเป็นมูลค่า หนึ่งแสน ปอนด์แล้วก็ยังประสบความสำเร็จครับในการทำสนธิสัญญาอารันโจในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ที่อังกฤษระบุว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นในดินแดนของสเปนและถือว่าเป็นการจบความขัดแย้งระหว่างสเปนกับวาติกันในเรื่องของแหลมอิตาลีด้วยการที่คาวาคาเนี่ยไปเจรจากับพระสันตะปาปาเมดิดิกที่สิบห้าในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ว่าสเปนเนี่ยมีอำนาจเหนือศาสนจักรในสเปนและสเปนจะจ่ายเงินชดเชยให้วาติกัน โดยทุกโบสถ์เนี่ยจะต้องเสียภาษีให้กับราชสำนักมาดริดแทนที่ จะส่งกลับไปที่วาติกันซึ่งพระสันตะปาปาก็ยินยอมนะฮะ เอ่อ แม้ว่า แม้ทั้งเอสซานาดาและคาวาคานนะครับจะเป็นรัฐบุรุษคนสำคัญของสเปนที่ทำให้สเปนกลับสู่ช่วงเวลาที่สงบสุขได้แต่ทว่าทั้งสองกลับเป็นคู่ขัดแย้งที่รุนแรงมากๆเลยครับทั้งคู่เนี่ยช่วยกันบริหารบ้านเมืองนะสเปนสงบแต่เอสซานาดากับคาวาคานกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ขัดแย้งกันรุนแรงที่สุดเลยครับ เอสซานาดาสนิทกับทางฝรั่งเศสมากกว่าครับและเขาต้องการให้สเปนเข้าช่วยเหลือฝรั่งเศสเพื่อทำการต่อต้านอังกฤษและเขาก็มองว่าอังกฤษเป็นปีศาจร้ายครับซึ่งทำให้สเปนตกต่ำเขาต้องการให้เปิดทำสงครามกับอังกฤษไม่งั้นเขาคงไม่ทุ่มเงินมหาศาลในการสร้างกองทัพเรือสเปนแต่ว่าคาวาคานรู้ดีครับว่าอังกฤษกำลังเป็นมหาอำนาจใหญ่แล้วมันก็ไม่ง่ายที่จะนำสงครามประจันหน้ากับอังกฤษโดยตรงและสเปนก็ยังไม่พร้อมจนถึงจุดนั้นอังกฤษเองครอบงำเศรษฐกิจไปค่อนโลกแล้วครับและเศรษฐกิจโลกทั้งหมดอยู่ในมือของคนอังกฤษดังนั้นครับถ้าไม่เป็นพันธมิตรกับอังกฤษมันจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลเสียผลดีครับและสเปนได้ประโยชน์จากการเป็นเป็นพันธมิตรกับอังกฤษมากกว่าเป็นศัตรูครับเอสซานาดากับคาวาคานก็เลยมักทะเลาะในโต๊ะประชุมกันตลอดเวลาครับ แล้วก็เมื่อคาวาคานเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เอสซานาดาหันไปใช้นโยบายแข็งกร้าวกับอังกฤษครับโดยการจะร่วมมือกับฝรั่งเศสในการต่อต้านอังกฤษพระเจ้าเฟอร์นันโดที่สองที่หกเนี่ยพอรับทราบปั๊บทรงไม่พอพระทัยอย่างแรงครับเพราะพระองค์มีนโยบายชัดเจนแล้วว่าจะไม่นำสเปนไปพัวพันกับปัญหาระหว่างประเทศซึ่งจะนำผลเสียหายหรือการก่อสงครามใดๆกับสเปนแต่เอสซานาดากำลังจะก่อสงครามเขาเลยถูกปลดจากตำแหน่งในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ครับแล้วเฟอร์นันโดที่หกก็แต่งตั้งริคาร์โดวอร์ดมาทำหน้าที่แทนเอสซานาดา วอร์ดเป็นชาวไอริชครับที่โตในฝรั่งเศสและเขาก็เป็นนักราชการหัวก้าวหน้าที่ทำงานในสเปนและเขาก็เห็นเช่นเดียวกับคาวาคานครับว่าการเป็นมิตรกับอังกฤษได้ผลดีมากกว่าผลเสีย ดังนั้นครับในช่วงการทำงานของวอร์ดเนี่ยเขาเลยดำเนินงานรักษานโยบายสันติภาพตามเดิมครับแม้ว่าจะเกิดสงครามเจ็ดปีขึ้นระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก แต่สเปน ก็วางตัวเป็นกลางไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวครับเป็นผลให้อังกฤษได้โอกาสในการทำลายดุลอำนาจในในมหาสมุทรแอตแลนติกหลังจากได้รับชัยชนะเหนือฝรั่งเศสในแคนาดาครับและเมื่อเฟอร์นันโดที่เจ็ดซึ่งเวลานั้นกำลังป่วยหนักและเสียสติมากขึ้นเกิดสวรรคตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า อังกฤษก็เลยถือโอกาสขยายอำนาจเข้าสู่อาณานิคมสเปนในอเมริกาใต้อย่างง่ายดายเลยครับ เฟอร์นันโดที่หกสูญเสียพระสติในช่วงท้ายครับและก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จนถึงถูกนำไปคุมขังไว้ที่ปราสาทบิยาวิซิโอซาจนกระทั่งสวรรคตในวันที่ สิบ สิงหาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ขณะมีอายุ สี่สิบห้า ปี สรุปแล้วอาการป่วยของเฟอร์นันโดก็ยังไม่สามารถสรุปได้จนถึงทุกวันนี้ครับว่าเป็นโรคอะไรกันแน่แต่ว่าอาการป่วยของพระองค์หนักขึ้นครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด เมื่อพระนางบาบาร่าแห่งบรากันซาพระราชินีที่คอยดูแลพระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ไปครับพระองค์ก็เลยไม่เสียแล้วเลยเกิดอาการเสียสติไม่อาบน้ำไม่ใส่เสื้อผ้าเดินอาละวาดไปทั่ววังจนต้องเอาไปคุมขังเพื่อความปลอดภัยของผู้คน เหมือนกรณีพระเจ้าจอร์จที่สามแห่งอังกฤษเลยครับที่อาการคลุ้มคลั่งมากขึ้นหลังจากที่พระราชินีชาร์ลอตสิ้นพระชนม์ไป พระองค์สวรรคตอย่างโดดเดี่ยวครับและไม่มีทายาทบัลลังก์ก็เลยตกแก่น้องชายต่างแม่ก็คือพระเจ้าการ์โลสที่สามนั่นเองครับ การ์โลสที่สามเป็นโอรสองค์โตของเฟลิเป้ที่ห้ากับพระนางอลิซาเบธแห่งปามาครับโดยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งกษัตริย์สเปนพระองค์เนี่ยเป็นดยุคแห่งปามาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ก่อนจะไปครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งเนเปิลและซิซิเลียในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ครับแล้วเมื่อเฟอร์นันโดที่หกสวรรคตพระองค์ก็สละตำแหน่งกลับมาครองบัลลังก์เป็นกษัตริย์สเปน การ์โลสที่สามคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สเปนครับและเป็นกษัตริย์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์สเปนทั้งเรื่องหน้าที่การงานและเรื่องชีวิตส่วนพระองค์ด้วย นับได้ว่าเป็นกษัตริย์ยุโรปเพียงไม่กี่คนครับที่ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love ทั้งคู่เลย การโลชที่ สาม ถือเป็นกษัตริย์ทรงภูมิธรรมแห่งสเปนครับทรงมีความสามารถและความเฉลียวฉลาดอย่างมากเป็นช่วงเวลาที่สเปนซึ่งเสื่อมสลายลงจากความฟอนเฟะหลายอย่างกลับขึ้นกลับมามีเป็นมหาอำนาจในยุโรปอีกครั้งหนึ่งครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถแซงหน้าอังกฤษได้ก็ตามทีเนี่ยนะฮะพระองค์เสด็จจากเนเปิลมารับตำแหน่งกษัตริย์แต่พระองค์ไม่ได้มาลำพังครับพระองค์เอารัฐมนตรีเดิมที่ร่วมงานพระองค์มาด้วยหนึ่งในนั้นก็คือเลโอโพลดีเกรกอริโอมาควินแห่งสกิลาซีครับซึ่งเป็นคนสนิทตั้งแต่สมัยอยู่ที่เนเปิลแล้วก็ดำรงตำแหน่งสำคัญแต่ทว่าเขาเป็นคนอิตาลีครับแล้วก็เป็นที่รังเกียจของคนสเปนดังนั้นเขาเลยตัดสินใจเปลี่ยนชื่อตัวเองจากภาษาอิตาลีให้เป็นสเปนครับจากมาควินแห่งสกิลาซีก็กลายเป็นมาควินแห่งเอสกิลาเชนะครับและเขาก็เป็นหัวหอกสำคัญในการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่ครับทั้งการปฏิรูปการเมืองและศาสนาซึ่งทำให้สเปนก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วปฏิรูปครั้งนี้นะครับ เอสกิลาเช่เนี่ยยังสนับสนุนให้มีการปฏิรูปการศึกษาซึ่งส่งผลให้เกิดผู้มีความรู้ความสามารถเป็นบัณฑิตมากมายเข้ามาร่วมทำงานเกิดนักปราชญ์และผู้มีความสามารถมาร่วมกับการโลชในการพัฒนาบ้านเมืองด้วยครับ การโลชที่สามเนี่ยได้ยกเลิกนโยบายเป็นกลางครับและนำสเปนเข้าไปร่วมสงครามเจ็ดปีในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อหวังที่จะต่อต้านอังกฤษภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีคือวิลเลียมพิตผู้เฒ่าเนี่ยนะครับในอกในซึ่งเขามีซึ่งวิลเลียมพิตเนี่ยอันนี้เป็นวิลเลียมพิตผู้พ่อนะครับกำลังมี นโยบายในการเข้ายึดครองอาณานิคมสเปนในอเมริกาใต้ ซึ่งการทำสงครามครั้งนี้นะครับเป็นผลให้สเปนต้องสูญเสียฮาวาน่าและมานิลาให้กับอังกฤษ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง แต่ว่าสเปนเนี่ยก็ยึดเอาซาคราเมนโตซึ่งเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสมาได้แทนที่ และเมื่อทำการยุติสงครามครับด้วยการทำสนธิสัญญาปารีสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม สเปนยกฟลอริดาให้อังกฤษครับและอนุญาตให้อังกฤษเข้าไปทำสัมปทานป่าไม้ในฮอนดูรัสส่วนสเปนก็สละสิทธิการจับปลาในแคนาดาแล้วก็คืนซาคราเมนโตให้โปรตุเกสโดยอังกฤษจะคืนฮาวาน่าและมานิลาให้แทนและสเปนก็มีสิทธิในการปกครองลุยเซียนาแทนที่ฝรั่งเศสครับ แต่กระนั้นก็ตามความขัดแย้งระหว่างอังกฤษกับสเปนมันไม่ได้จบลงครับแล้วก็นำมาสู่วิกฤตการณ์อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือวิกฤตการณ์หมู่เกาะฟอกแลนด์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองครับเนื่องจากสเปนครับเรียกร้องสิทธิว่าเขามีสิทธิในการปกครองหมู่เกาะฟอกแลนด์ซึ่งอังกฤษได้ยึดไปแล้วก็ส่งทหารเข้าไปในเกาะนี้ครับแต่ทว่าการปะทะมันไม่เกิดขึ้นครับเพราะว่าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้าไม่สนับสนุนสเปนทำให้สเปนต้องเบรกเรื่องนี้อย่างรวดเร็วบวกกับอังกฤษเองเลือกที่จะใช้การทูตครับเพราะตอนนั้นอังกฤษก็ไม่อยากจะเสียเงินเพิ่มเพราะตอนนั้นตัวเองก็มีทำสงครามอยู่หลายที่พอสมควร อังกฤษเลยตกลงจะถอนตัวจากหมู่เกาะนี้ครับสเปนก็เลยถอยทหารกลับปัญหาจึงไม่เกิดขึ้น แต่ปัญหามันใหญ่กว่านั้นอีกครับเพราะมันมีเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นั่นก็คือ สงครามประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาครับซึ่งกินเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงปี หนึ่งพันเจ็ด ร้อยแปดสิบสาม สงครามประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาครับเปิดโอกาสให้สเปนทำการแก้แค้นอังกฤษครับโดยระยะแรกสเปนให้การส่งเสบียงไปยังกลุ่มผู้ กลุ่มอาณานิคมอเมริกันที่ต่อต้านอังกฤษแล้วก็ยื่นข้อเสนอปรองดองกับอังกฤษครับเพื่อหาเพื่อให้อเมริกาเนี่ยได้เป็นเอกราชอังกฤษไม่ยอมรับข้อเสนอนี้สเปนก็เลยถือโอกาสใช้เป็นข้ออ้างเปิดสงครามกับอังกฤษในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยกองกำลังผสมสเปนฝรั่งเศสพยายามบุกเกาะอังกฤษครับแต่ล้มเหลวสเปนก็เลยส่งกองทัพบุกยิบรอลตาร์และไมนอร์กาแทนแต่ว่าอังกฤษก็ต้านทานไว้ได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจทำสงครามสงบศึกกันซึ่งเป็นสนธิสัญญาสงบศึกครั้งแรกครับที่สเปนได้เปรียบในรอบสองร้อยปีเลยเพราะที่ผ่านมาสเปนทำสนธิสัญญาอะไรก็เสียเปรียบไปหมดครับอังกฤษยืนคืนไมนอร์กาและฟลอริดาให้กับสเปนแต่ว่ายึดยิบรอลตาไว้ครับแล้วก็ยังคงได้รับสัมปทานในฮอนดูรัสต่อและซาคราเมนโตก็ สเปนก็ยอมคืนให้โปรตุเกสไปครับ ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับกาโลชเนี่ยให้ความสนใจกับอาณานิคมอย่างมากครับแต่ว่าการประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาสร้างผลกระทบกระเทือนและแรงกระเพื่อมไปทั่วทวีปอเมริกาเลยครับบรรดาอาณานิคมอเมริกันเริ่มพูดถึงการประกาศอิสรภาพและการปกครองตนเองครับซึ่งทำให้ผู้ปกครองสเปนเริ่มหวาดกลัวครับว่ากระแสการปฏิวัติการประกาศอิสรภาพอเมริกามันจะลามมาถึงอเมริกาใต้และจะทำให้พวกเขาควบคุมไม่ได้ครับเขาก็เลยเริ่มใช้นโยบายปราบนโยบายกดขี่ชนพื้นเมืองซึ่งทำให้เกิด การต่อสู้ขึ้นครับเกิดกลุ่มชาตินิยมลุกขึ้นมาต่อสู้ผู้ปกครองสเปน กาโลสที่สามโกรธบรรดาผู้ปกครองสเปนมากเลยนะครับว่าทำผิดนโยบายของพระองค์พระองค์เลยส่งข้าหลวงตัวกลางเข้าไปควบคุมบรรดาผู้ปกครองอาณานิคมแล้วก็ปรับปรุงอาณานิคมให้ดีเพื่อเอาใจคนพื้นเมืองให้ยังคงอยู่ภายใต้อำนาจของสเปนและยังเปิดการค้าเสรีที่ทำให้ชนพื้นเมืองสามารถค้าขายโดยเสรีไม่ต้องผ่านสเปนได้ด้วย ไอ้ระบอบการค้าเสรีเนี่ยแหละครับทำให้เศรษฐกิจของสเปนมันกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งและเพิ่มรายได้จำนวนมหาศาลซึ่งมันก็เข้ากับนโยบายฟื้นฟูสเปนของกาโลสอยู่แบบพอดีพอดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามครับไอ้นโยบายฟื้นฟูกาโลของกาโลสเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำให้สเปนกลับมาเป็นมหาจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ก็ตามแต่มันมีผลในทางลบด้วยครับเพราะว่ากาโลสเนี่ยไปลดอำนาจของพวกอภิสิทธิชนและมุ่งหวังให้ประชาชนได้รับสิทธิแทนดังนั้นครับกาโลสที่สามก็เลยมีปัญหากับชนชั้นสูงและไอ้ปัญหานี้ก็เหมือนระเบิดเวลาครับซึ่งจะทำให้ราชสำนักสเปนมีปัญหาในอนาคต นอกจากจะมีปัญหากับชนชั้นสูงแล้วนะครับกาโลสที่สามยังไปมีปัญหากับศาสนาจักรด้วยครับโดยพระองค์เนี่ยมีนโยบายลดอำนาจศาสนาจักรครับให้เข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์ฝ่ายศาสนาจักรนะครับถูกลดอำนาจครับให้อยู่ภายใต้รัฐแม้กระทั่งศาลของศาสนาก็ไม่สามารถไต่สวนคดีได้และการที่ให้การคุ้มภัยปัญหาเวลาผู้มีผู้อยู่ในศาสนาจักรมีปัญหาต้องสามารถลี้ภัยโดยไม่ถูกจับกลุ่มก็ถูกยกเลิกครับโดยกาโลสยืนยันว่าต่อให้เป็นคนในศาสนาจักรเป็นพระถ้าทำผิดต้องได้รับโทษและบังคับให้โบสถ์ทุกโบสถ์เสียภาษีให้รัฐครับ แต่ปรากฏว่าศาสนาจักรทั้งหลายไม่ยอมทำตามครับพวกเขายังคง ทำการ ตั้งศาลศาสนาไต่สวนพวกนอกรีตและทำการต่อลงโทษด้วยความป่าเถื่อนเช่นเดิมครับซ้ำกว่านั้นครับพวกเขาเนี่ยยังคงโจมตีพระเจ้าการโลสที่สามด้วยว่าเป็นพวกบูชาซาตานครับเพราะว่าการกดให้ศาสนาจักรไปอยู่ใต้อำนาจรัฐคือการดูหมิ่นพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคณะเยซูอิตถือเป็นหัวหอกหลักในการต่อต้านราชสำนักที่มาดริด พระเจ้าการโลสที่สามไม่พอใจมากครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นพระองค์เลยตัดสินใจให้มีการขับไล่และปราบปรามพวกเยซูอิตครับ ซึ่งแน่นอนครับพระสันตะปาปาไม่พอใจเรื่องนี้กาโลสได้ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศผู้เจนจัดการเมืองอย่างกองเดเดฟลอริดาบังกาซึ่งเป็นขุนนางคนสำคัญเนี่ยไปทำการกดดันพระสันตะปาปาเคลมองที่สิบสี่ครับจนพระสันตะปาปาออกโองการยุบคณะเยซูอิตเพราะหลีกเลี่ยงการเกิดสงครามกับสเปนกาโลสทำการเนรเทศพวกเยซูอิตออกจากจักรวรรดิสเปนทั้งหมดซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในสเปนนะครับพอการโลสสามารถบีบให้สันตะปาปายุบคณะนี้ได้บรรดาผู้ปกครองรัฐทั้งหลายอังกฤษฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ทุกที่ในยุโรปพร้อมใจกันขับไล่พวกเยซูอิตเลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะคณะเยซูอิตน่ะเป็นคณะที่ไปสร้างปัญหาในรัฐต่างๆอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยคือคณะที่แยกนิกายมาเพื่อเรียกร้องให้กลับคืนสู่ความเป็นศาสนาจักรยุคพระเยซูครับให้ทุกคนอยู่ภายใต้อำนาจศาสนาและให้ทำลายระบบการปกครองรัฐทั้งหมดกลับไปสู่ยุคฟิวดัลเหมือนเดิมที่ศาสนามีเป็นหลักในการปกครองในหลักของผู้คนแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงครับพวกเยซูอิตก็เลยก่อปัญหาเหมือนตัวป่วนครับอ้างพระเจ้าเพื่อจะป่วนเข้าไปทั่วดังนั้นพวกคณะรัฐทั้งหลายรัฐยุโรปทั้งหลายเนี่ยไม่ชอบพวกเยซูอิตอยู่แล้วเพราะว่ารำคาญครับก่อปัญหาและชอบอ้างพระเจ้าซึ่งทำให้พวกเขาปราบปรามไม่ได้แต่พอการโลสที่สามทำการปราบปรามครับพวกเขาก็เริ่มอาการจึงเกิดเป็นเหตุการณ์การกวาดล้างพวกเยซูอิตครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปนั่นเองครับ รัฐอื่นๆก็เลยพลอยได้อำนาจไปด้วยและการปราบปรามพวกเยซูอิตนี้ทำให้พระสันตะปาปาลดอำนาจและบทบาทตัวเองในยุโรปลงไปเยอะเลยครับ พระเจ้าการโลสที่สามนะครับเสกสมรสกับพระนางมาเรียอามาเลียแห่งเซ็กโซนีพระธิดาของพระเจ้าออกัสตัสที่สามแห่งโปแลนด์ครับกับพระนางมาเรียโยเซฟินแห่งออสเตรียซึ่งพระนางมาเรียโยเซฟินนะครับ เป็นพระธิดาของจักรพรรดิโจเซฟที่หนึ่งแห่งจักรวรรดิโรมันนันศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่การแต่งงานครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องการเมืองครับเพราะจริงๆการโลสกับมาเรียอามาเลียเนี่ยเขาชอบพอกันอยู่แล้วครับตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงแล้วพอมาถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ครับกาโลสได้ครองตำแหน่งเป็นพระเจ้าชาร์ลที่สี่แห่งเนเปิลและซิซิเลียพระองค์ก็เลยสู่ขอพระนางมาเรียอามาเลียเนี่ยมาทำการสมรสครับนับว่าต่างจากคู่สมรสราชวงศ์อื่นนะครับซึ่งจะเริ่มจากเรื่องของการเมืองเป็นหลักแล้วก็ไม่ได้ทำการสู่ขอกันโดยตรงและทั้งสองก็มีรักแท้ต่อกันด้วยครับกาโลชไม่เคยมีนางเล็กนางน้อยเลยไม่มีนางสนมเลยแม้แต่คนเดียวและทั้งคู่มีลูกด้วยกันถึงสิบสามคนเลยครับซึ่งในบรรดาสิบสามคนนี้ก็มีบุคคลสำคัญสำคัญครับอย่างพระธิดาองค์ที่ห้าครับซึ่งเป็นลูกหญิงคือมาเรียลุยซ่า ได้เป็นจักรพรรดินีแห่งออสเตรียและจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับเพราะว่าไปสมรสกับจักรพรรดิเลโอโพลที่สองและพระองค์ก็เป็นแล้วพระนางมาเรียลุยซ่าเนี่ยซึ่งเป็นลูกของการโรสที่สามเนี่ยก็คือมารดาของจักรพรรดิฟรานซ์ที่หนึ่งแห่งออสเตรียจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และผู้สถาปนาจักรวรรดิออสเตรียฮังการีนั่นเองครับ แล้วก็ลูกคนที่เจ็ดครับเป็นผู้ชายคนนี้ได้ครองบัลลังก์สเปนคือพระเจ้าการโลสที่สี่แล้วก็ลูกคนที่เก้าครับได้ไปเป็นกษัตริย์แห่งเนเปิลและซิซิเลียคือพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่หนึ่งแห่งอาณาจักรเนเปิลและซิซิเลียทั้งสองครับส่วนองค์อื่นๆก็ถ้ารอดพ้นวัยเด็กมาได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่บางสี่คนแรกเนี่ยตายตั้งแต่เด็กทั้งคู่หมดเลยก็ไปแต่งงานกับราชวงศ์สำคัญในยุโรปครับซึ่งเสริมสร้างสถานะของสเปนให้ดูให้กลับมาเป็นมหาอำนาจยุโรปมากขึ้น นับว่าราชการของการ์โลสที่สามประสบความสำเร็จ อย่างมากครับแต่แล้วครับในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด การ์โลสที่สามติดเชื้อหวัดครับจากสภาพอากาศแปรปรวนซึ่งตอนแรกทุกคนก็บอกแค่หวัดอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวก็หายซึ่งก็ปกติแล้วมันก็น่าจะหายใช่ไหมครับเป็นหวัดแต่ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อเลยครับไข้หวัดธรรมดาธรรมดานี่แหละครับทำให้พระเจ้าการ์โลสที่สามกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของสเปนสวรรคตในวันที่สิบสี่ธันวาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ขณะมีอายุเจ็ดสิบสองปีครับ เป็นไงครับเรื่องราวของสองกษัตริย์องค์สำคัญของสเปนจะว่าไปแล้วนะครับในการทำเรียบเรียงเรื่องราวกษัตริย์สเปนเนี่ยทั้งเฟอร์นันโดที่หกและการ์โลสที่สามเป็นกษัตริย์สเปนเพียงสององค์เท่านั้นนะครับที่ได้รับยกย่องในประวัติศาสตร์สเปนส่วนกษัตริย์องค์อื่นๆก็ไม่ได้รับการยกย่องเท่าไหร่และส่วนใหญ่จะมีผลงานที่เป็นเรื่องเสียมากกว่าเรื่องดีแต่ว่าเฟอร์นันโดที่หกกับการ์โลสที่สามกลับกลายเป็นกษัตริย์ที่มีแต่เรื่องดีแล้วก็ได้รับการยกย่องเฟอร์นันโดคือผู้สร้างความสงบสุขให้สเปนครับถึงแม้ว่าเขาจะสติไม่ดีแต่เขาก็มีความฉลาดในตัวนะครับแล้วก็เลือกผู้ทำหน้าที่ที่จะมาทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองได้ดีซะด้วยบวกกับนโยบายของพระองค์ก็เป็นนโยบายในการพัฒนาฟื้นฟูสเปนเช่นเดียวกับการ์โลสที่สามครับ ซึ่งเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วแล้วเขาก็ทำให้สเปนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง แต่ว่าความรุ่งเรืองของสเปน ก็อยู่ได้ไม่นานครับเมื่อการ์โลสที่สามสวรรคตและลูกชายผู้ไม่เอาอ่าว อย่างการ์โลสที่สี่ขึ้นครองบัลลังก์การ์โลสที่สี่คือกษัตริย์ที่ถูกด่าที่มากที่สุดองค์หนึ่งของสเปนเลยครับเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความสามารถไม่เอาอ่าวและเขาก็เป็นผู้ยกบัลลังก์สเปนให้กับนโปเลียนด้วยครับซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามตอนหนึ่งของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ